คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะมาอยู่กันในหน้าเกมของสาวถ้ำของเรานั่นเองนะ กับช่วงเวลากูดลักในรอบบ่ายๆเกือบเย็นนะครับ ซึ่งผมเป็นคนแจ้งเข้าไปเองนะ กำลังจะเริ่มนะครับ ยังไม่ถึงเวลา ก็ บ่าย4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นนะครับสองค่ายนะค่ายละ4เกม ในนี้ก็ มีลูกรักทั้งคู่นะ <laughs> เอ้ยมีหมูทองด้วยนะครับ แต่ว่ามาจัดเบาๆกับสาวถ้ำกันดีกว่านะในรอบนี้อ่ะ มาก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมป่ะลุย มาครับจัดมาที่ทุน500นะ500นี้เบ็ด10นั่นแหละ
Okay.
เบาๆโอเคมีจ่ายก่อน มี combo อุ้ย scatter เข้าตำราเทอร์โบไปจัดไป30ที โอ้โหอุตส่าห์เงียบ <laughs> ไอ้น้ำเงินไม่ลง คิวหนึ่ง อุ้ยหน้าแดง ถือว่าจ่ายนะครับค่อนข้างจ่ายดี ผู้ scatter ลงมาเถอะ อึ๊บโอ้ยโอเค ได้ โอ้ย5ตัว เข้าฟรีไวนะครับถือว่าค่อนข้างไว ยังไง โอเคมีไวได้ A ยังไงอีก ตัวแพงเยอะแต่ไม่จ่าย KJ ได้13 Q1 โอ้โหมีไวไม่แตก ยังไง K ได้10โอ้ยอะไรก็ไม่ลงไอ้หน้าแดงก็ไม่เข้า ได้ไอ้ม่วง K1 J3 ปาร์ต เชื่อฟังดีจริงๆ ฮึบ โอ้โหโอเค 237ก็ดีอ่ะมันเข้าเองนะครับมันเข้าเองแล้วเข้าไวด้วยโอเค600หรอยังมา ต่อที่เบสิกนี่แหละถ้าสัก800แล้วกันนะ800จะเพิ่ม ยังไง เจได้ โอเคโอ้ยดอกนี้105โอ้โหไอเชี่ย บอก800มันขึ้นถึง800จริง204ได้พอๆเข้าฟรีเมื่อกี้เลยนะ มาครับเบ็ดยี่ ไอ้ม่วง1 A3 โอเคผักต่อ มันต้องอย่างนี้อุ้ยเหมือนจะ ดี แต่เราจะโดนล่อซื้อไม่ได้นะ K3 มา ได้ครับ โอ้ชมพูว่า ยังไง ต้องให้กำลังใจมันหน่อย ลูกฮึดลูกฮึด โอ้ยเจเยอะเคเยอะ มาครับ30ที โอเคถือว่าจ่าย เจต่อ สู้เขา อุ๊บโอเค โอ้ย โอเคครับเข้าฟรี มา ตีรอบที่2ของเรา ได้13มาเลย โอ้โห120ได้เคผักหนึ่งผักหนึ่งโอเคครับสวยดอกนี้โอ้1,100โอเค ถือว่าแจ่มนะ 1,344ถ้าซื้อก็ได้กำไรอ่ะแต่นี่เข้าเองต่างหากนะ ถือว่ารอบนี้มาดีแจ๋วโอเคครับได้เค320อีกหนึ่งฟรี โอเค1,788ถือว่าดีเพราะว่าเข้าเอง อ่ะเอาให้หมด 10ยังไง J1 โอ้โหผักมาเป็นตั้งเลย ยังไงเพื่อน โอ้โห โอเคผัก3ผัก3ได้มีไว้ครับ K1 มา กลับมาที่ 2001 หรอ มาเพิ่มเบ็ดไป อุ้ยโอเคนะ ได้10ต่อ ยังไงอีก13มา โอ้ยไอ้นาทองเชี่ย 1,300 โอ้โห โอ้ดี ตัวแรง 1,402 หน้าทองเต็มๆมาเมื่อกี้เต็มข้อ จัดเลยซื้อ1เปิด เราเข้าฟรีไป2รอบนะขอซื้อหน่อยละกัน โอเคหน้าทอง โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนเป็น โอ้ยเชี่ยทำไมไม่เปลี่ยนเป็นเหมือนกันน่ะ โอเค960อุ้ย ยังดี ถือว่าเจ็บไม่เยอะ แต่ก็ยังเจ็บอยู่ โอเคขาดทุน 1,098 3,000 โอเคยังมีจ่าย แล้วทำไมเข้าไปข้างในเมื่อกี้ไม่จ่าย ไอ้ม่วงหนึ่ง โอ้โห A1 13 โอ้โห มันไม่ให้แล้วอ่ะ ซื้อมา ขออีกรอบนึงแล้วกัน โอเค หน้าสวยซะด้วย ตัวแพงเยอะ ได้เค Q2 ผัก2 Q2 ยังไง โอ้ย ไอ้เชี่ย โอ้ย แตกไหน ขอร้อง ลงมา scatter โอ้ย หน้าทอง เชื่อนะ อย่าบอก โอ้ย เฮีย เฮียจัดจัด117 ซื้อ 1,500 ได้117เดี๋ยวก่อน มา เอา50ผล ยังไง วัดใจนะครับ เชื่อเปล่าวะ โอ้ย มา ของฟรีอ่ะ ของฟรียังไงก็คือของฟรี โอเค อุ้ย น้ำเงินดอกนี้เต็มเต็ม มาดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค อย่าเพิ่งไป เราต้องอยู่คุยกันก่อน เจได้ Q1 12 โอเคได้10 Q1 K2 โอ้โห บอกเลยถ้า Q มาแบบบึ้มๆ 1472 โอเค พอฟรีนี้ผมจะเลิกนะ เอ้า ไอเชี่ยจบไวเกิน 2,424 ถ้าซื้อก็กำไร 400 อ่ะ หยุดหยุด โอเค พอ 3,500 พอดี นะ เลิก เลิก นะครับ บอกเลยว่าเล่นต้องใจเย็นๆนะ โอ้ แต่คนมันร้อนนะ เอาจริง ห้ามอะไรก็ได้ ห้ามอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ไม่ค่อยได้หรอก เพื่อนๆเป็นกันทุกคนนั่นแหละนะ ส่วนใหญ่นะครับ เราสามารถบอกคนอื่นได้ว่าใจเย็นๆ อย่าใจร้อน อย่าหัวร้อน แต่พอมาเล่นเองอ่ะ มันร้อนนะ มันห้ามไม่ได้ โอเค พอแค่นี้ถือว่ายังตีคืนได้นะครับ เอาทุนมา500ตอนนี้มี 3,500 กำไร 3,000 พอเลิกนะ แต่ถือว่าตอนแรกมาดีอยู่นะแต่ว่าเรามาเสียตอนซื้อนี่แหละ โอเค พอ นะเหมือนเดิมก่อนจากฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอยากจะเข้ามาเล่นเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะแล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ